ตี๋น้อยโกสาขาแรกครับกับผมที่เป็นคนแรกที่ได้ทานครับโคตรดีใจบอกเลยครับ สวัสดีครับทุกคนผมPEACH EAT LAEK วันนี้ผมอยู่ที่อเวนิวรัชโยธินครับผมตี๋น้อยโกสาขาแรกครับกับการปฏิวัติวงการสุกี้ครั้งยิ่งใหญ่ของตี๋น้อยกับระดับสุกี้พรีเมียมครับโคตรดีใจบอกเลยครับ มันมันยังไงคุณเฟิร์นมันมันยังไงมันคุ้นชื่อมากบอกเลยว่าไอ้โกโก
ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นไอเดียลูกค้านะ ลูกค้าก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ใช้คำว่าตี๋น้อยโก เป็นไอเดียของลูกค้าค่ะ
ลูกค้าครับลูกค้าเป็นคนตั้งชื่อให้ line up มาคือทุกอย่างดูดีมากดูเนื้อครับโห
เราจะมีสามตัวที่เป็นวากิวนะคะ
มี มีวากิวสามตัว
อันนี้วากิวสันคอวากิวพับนอกนะคะวากิว
สันคอ พับนอก
brisket ค่ะ
มี brisket มีสามตัวแล้วมีอะไรอีกครับที่มันแตกต่างจากตี๋น้อยธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะ มีเป็ดย่างด้วยค่ะ
เฮ้ยผม
เราทำแต่ละตัวเอง ความพิถีพิถันมากขึ้นดังนั้นเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเฉพาะช่วงเวลานี้ก่อนเพื่อจะทดสอบว่าเราสามารถเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ได้จริงหรือไม่ด้วยค่ะ
แล้วผมก็ได้ยินมาว่าเชฟที่นี่ทำติ่มซำเองปั้นมือนะครับ
ใช่ ปั้นมือเอง
ที่นี่เขาใช้มือปั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความพิถีพิถันความอร่อยเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับกับ line up ของของสุกี้ตี๋น้อยโกสุดยอดจริง
รู้สึกยังไง
ติ่มซำเดี๋ยวเอาปรุงนะ
เข่งพอหรือเปล่า
เข่งผมเต็มไหมไม่เยอะหรอกประมาณสักสามพันเข่ง
ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตี๋น้อยโกนะครับสาขาแรกของเมืองไทยมาได้ที่เมเจอร์รัชโยธินอเวนิวตัวนี้นะฮะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงตีห้า
ตีห้าเลยค่ะ
บอกเลยว่าราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมเครื่องดื่มอีก สี่สิบเก้า บาทนะครับ line up ดีหมดเนื้อพรีเมียมซีฟู้ดหรือว่าติ่มซำเป็ดย่างหมูแดงคือดีหมดอยากให้มาลองครับสุดยอดจริงๆคุ้มค่ามากๆคุณเฟิร์น
ขอบคุณมากๆคุณพีคือทางเชฟโฮและทีมงานสุกี้ตี๋น้อยทุกคนเราพยายามมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะ
อยากให้ลูกค้ามาลองชิมด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ตัดสินดูว่าเป็นยังไงนะคะติชมได้ตลอดนะคะ เราจะพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้ลูกค้าแบบ happy มากที่สุดค่ะ
ครับผมลองดูครับกับสาขาแรกของเมืองไทยฮะ ผมว่ายังไม่ทันได้กินเนื้อกินเนื้อไปสองชิ้นเอง เพลิดเพลินอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ยังยังยังไม่จบ
ยังอีก
ยังยังยัง